สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกิจกรรมศึกในเงามืด ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่อยู่ใน Event บุปผานิรนามนะครับ การจะเล่นกิจกรรมศึกในเงามืดได้จำเป็นที่จะต้องเล่นเนื้อเรื่องในกิจกรรมเปิดร้านลุยให้ครบทั้ง 4 บทก่อนนะครับ เมื่อเล่นครบ 4 บทแล้วนะครับ กิจกรรมศึกในเงามืดก็จะปลดล็อกให้เราเนี่ยได้เข้าไปเล่นครับ แล้วกิจกรรมนี้จะต้องใช้ค็อกเทลสายรุ้งเนี่ย 50 อันนะครับผม กิจกรรมนี้ง่ายมากนะครับ เขาจะให้เราจัดทีม แล้วก็ไป fight กับบอสนะครับ บอสที่เจอก็คือแอเรสผู้พิทักษ์เงาคนนี้นั่นเอง และจะมีการบันทึก damage ที่ทำกับบอสได้ด้วยนะครับ หมายความว่ายิ่งเราทำ damage กับบอสเยอะนะครับ ตัว damage นั้นจะเอามาจัดเป็นอันดับอย่างที่เห็นบนหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าใครทำอันดับได้สูงนะครับ อย่างเช่นอันดับ1เนี่ยเขาทำ damage ไป 12 ล้าน ถูกไหมนะครับ ก็เป็นอันดับ1ของแบบเซิร์ฟเวอร์เลยนะ ของรางวัลจะเป็นเหรียญน้องคาเฟียเนี่ย 1,000 เหรียญนะครับ 10 อันดับแรกจะได้เหรียญน้องคาเฟีย 1,000 เหรียญ ตั้งแต่อันดับที่ 11 ไล่ลงมาก็จะได้รับเหรียญคาเฟีย 800 เหรียญนะครับ แล้วก็ลดลงมาเหลือ 500 เหรียญบ้างนะครับ รวมไปถึง 400 เหรียญไล่ไปนะครับ โดยกิจกรรมการจัดอันดับเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ซีซั่นนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ซีซั่นที่ 2 เนาะ แล้วของรางวัลเหรียญน้องคาเฟียเนี่ยครับ เราจะได้ก็ต่อเมื่อจบซีซั่นนะครับ อันนี้เป็นของซีซั่น1เหลือเวลาอีกประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเนี่ยเล่นไปแล้ว ของผมเนี่ยอยู่อันดับที่ 71 นะครับ ก็ทำ damage ไปได้ 2,269,225 เหรียญนะครับ ถ้าจบซีซั่นปุ๊บ ผมจะได้เหรียญน้องคาเฟียเนี่ยนะครับ 400 เหรียญนะ แต่ของซีซั่น2ผมยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นนะครับ และยังมีรางวัล damage ที่เราทำได้ด้วย อันนี้นะครับ ถ้าเราทำ damage ได้ตามที่เขากำหนดไว้ เราก็กดรับของไปเลย ซึ่งจะรับได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งผมก็รับไปแล้วนะครับ และยังมีรายละเอียดโบนัสตัวละครด้วย ถ้ามีตัวละคร 2 ตัวนี้ในทีมนะครับ ATK กับเลือดทั้งทีมจะบวก 15% นะครับ แน่นอนว่าตัวละครที่เขาให้โบนัสนะครับ ก็จะเป็นน้องไดเลล่ากับน้องคาเฟียเนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ สมมตินะ ถ้าเรามีไดเดล่าอยู่ในทีมใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม ATK กับเลือดทั้งทีมจะบวก 15% เลยนะครับ ถ้ามีน้องคาเฟียก็จะบวกอีก 15% ด้วย แต่ผมยังไม่มีไง นะครับ โอเค แต่ว่าต้องพักน้องไดเลล่าไปก่อนนะครับ ผมขอใส่น้องวีโอล่าลงมา เดี๋ยวผมจะเข้าไปตีให้ดูนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำ damage ได้เท่าไหร่ และจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ไป เฮ้ย ค้างปะเนี่ย ออกไม่ค้างนะ <laughs> เวลาอัดคลิปทีไรโอ้มันค้างทุกที คอมผมมันเก่าแล้วครับ ต้องขออภัย โอเคเข้ามาแล้วนะครับ
私の出番だな。じゃあ、
บอสจะมีทั้งหมด 2 wave นะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด
レインコートは絶対忘れずに持っていくからね。
12 turn เนาะ เรากด auto ไปเลย นะครับ มีคำอธิบายด่านด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจ นะครับ
お仕置きよ。
โอเค wave 1ไม่ยากนะครับ wave 2เราจะเจอกับแอเรสแล้วนะครับ ผู้พิทักษ์เงานะ อันนี้เป็นบอสนะครับ เราเหนือกว่าครับ ตอนนี้แหละต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมใช้น้องมิโนทาร่านะครับ มีน้อง Erina ท่าแสง น้องฝนนะครับ แล้วก็น้องวิโอล่านะครับ ก็รวมทำ damage ไปเนาะ ต้องอยู่ให้ครบ 12 turn ให้ได้นะครับ
まだ足りん。
ถ้าเกิดว่าตอนที่เราสู้กับบอสแล้วตัวละครเราตายหมดเนี่ย เกมจะจบทันทีนะครับ และทางเกมก็จะสรุป damage ที่เราทำได้เอาไปจัดอันดับเนาะ
運命
เพราะฉะนั้นพยายาม
は私の肩を
นะครับ อยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับ ตอนนี้น้องฝนนะครับ
雷の力を借りて雨の洗礼
ใช้ท่าไม่ตายแล้ว ท่าไม่ตายน้องครับโอ้โห ดูครับ
受けちゃいなさい。
สวยงามอลังการงานสร้าง น้องวิโอล่าครับ ก็ทำการ buff เพิ่ม นะครับ damage critical ให้นะครับ ยังกางโล่ให้เพื่อนได้ด้วยนะ เห็นปะทีมผมเนี่ยกางโล่แบบ auto 100% นะครับ
ユニコーンさん、
นี่ท่าไม่ตายของน้องวิโอล่าครับ
絶対諦めちゃダメ。
ก็จะ buff ให้เพื่อนนะครับ
ビオラたちのための物語
ฟื้นฟูต่อเนื่องเป็นเวลา3 turn นะครับ
もっともっと
น้องฝนครับ อาจจะ buff damage คีต่อ
強くならないと。
เฮ้ย แอเลสใช้ท่าไม่ตาย แต่เรามีโล่อยู่ครับ น่าจะไม่เป็นไร โอ้โห ขนาดมีโล่ยังไงท้อง นะครับ
ほう、面白いじゃないか。
โอเค ไปครับ ตอนนี้ผ่านมากี่ turn แล้วเดี๋ยวต้องดูก่อนผ่านมา5 turn แล้วเร็วมาก โอ้โห มีเกาะอยู่ยิงไม่เข้าหรอกจ้าไอ้หนู เห็นไหม ถ้าใส่น้องฝนกับน้องวิโอลาเข้ามาในทีมเนี่ยเราจะกางโล่ได้ทุก turn นะครับ อย่างน้อยก็ช่วยกัน damage จากบอสหรือ monster ได้นะครับเห็นปะ โล่อาจจะไม่ได้แข็งมากนะครับ ไปเล่นกันต่อตอนนี้ทำ damage โดยรวม 1,300,000 แล้ว
絶対諦めちゃダメ。
buff ต่อครับ
フィオラたちのための物語なんだから。
buff ฟื้นฟูต่อเนื่องเนาะ ผ่านมา7 turn แล้ว damage ตอนนี้1,300,000โอ้ยแอเรียสใช้ท่าไม่ตายอีกแล้ว เรามีโล่อยู่อย่าไปกลัวอย่าไปหยองโอ้โหมิโนทาร่าผมหงายท้องตลอดเลยเว้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ไล่โล่อยู่ damage ขึ้นไปเป็น1,600,000อุ้ยถ้าไม่ตายครับ ถ้าไม่ตายของน้องมิโนทาร่า ตัวนี้ผมปั้นสุดตัวเลยนะ แต่ว่าเป็น0 ดาวนะ
お仕置きよ。
ตอนนี้ damage โดยรวมของผม2 ล้านแล้ว ตอนนี้ผ่านมา8 turn turn ที่8ครับ ไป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  โอ้โหน้องแมวเมียวครับ
お仕置きよ。運命は
น้องฝนน้องฝน
私雷の力を借りて雨の洗礼受けちゃいなさい。悪さしちゃダメ。
2,160,000ดูสิว่า ตอนนี้ ผ่านมา9 turn แล้วเข้าสู่ turn ที่10เรียบร้อย
よく聞きなさい。今から私のソロライブが始まるの。
ถ้าไม่ตายน้อง Erina ครับธาตุแสงของเรา ตัวนี้ผมภาคภูมิใจมาก หุย
もっともっと
ผมทำ damage ไป
強くなんないと。
2,300,000ละ ถือว่าทำลายสถิติเมื่อรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเป็น2,200,000เนาะ อันนี้เรา2,300,000ดีครับ เข้าสู่ turn ที่11
お仕置きよ。
โห ตอนนี้ damage ผมทะลุเป็น 2,500,000 แล้ว
絶対諦めちゃダメ。
โอ้รอบนี้ดีไว้
イオラたちのための物語なんだから。
ดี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  นะครับ โอ้โหยิงไม่เข้าครับ มีโล่ ผมภาคภูมิใจมากฮะ <laughs> เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นศึกในเงามืดนะครับ เพราะว่าของรางวัลเป็นเหรียญน้องคาเฟียเนาะเอาไปเปิดตู้น้องได้ผมยังไม่ได้เปิดน้องคาเฟียผมขอเก็บเหรียญนี้ให้เยอะๆก่อนนะครับจะได้เปิดทีเดียวเนาะ เรียบร้อยครบ12 turn แล้วนะครับก็จะมีการ สรุป damage นะครับ damage รอบนี้เราทำไป 2,800,000 นะครับ 12,449 นะครับ ส่วนข้างล่างนี้เป็นสถิติ damage ของรอบที่แล้วเนาะก็ถือว่าได้เยอะกว่าเดิมนะถือว่าดีเลย นะครับมีการพัฒนาขึ้นนะครับ แน่นอนว่า damage ที่ผมทำได้นะครับก็จะเอามาจัดอันดับนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่46นะครับถ้าจบ season ที่2นะครับเราจะได้เหรียญน้องคาเฟียเนี่ย500เหรียญเลยนะ ถือว่าดีครับ season 1เนี่ยผมได้400ก็โอเค นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะครับในกิจกรรมศึกในเงามืดนะครับผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราเอาไป ทดลอง damage เผื่อแบบเพื่อนๆปั้นตัวมาใช่ปะ แล้วแบบอยากหาบอสถึกๆสักตัวหนึ่งลอง damage นะครับศึกในเงามืดเนี่ยจัดให้ได้แน่นอนนะครับผม แถมยังได้ของรางวัลเป็นเหรียญน้องคาเฟียด้วยนะครับ เหรียญน้องคาเฟียเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสามารถเอามาเปิดตู้น้องคาเฟียได้
いいやつそうだな。
นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ
会えて嬉しいぞ。
3,200 เหรียญนะครับ
うちのことはラフィールって呼んでくれ。
มันยังไม่พอนะ เราต้องเก็บอีกนะครับ เก็บให้ได้สัก 5,000 เหรียญน่ะ ถึงจะมีโอกาสเปิดได้ตัวน้องนะครับ
わ、
เพราะว่า
いいやつそうだな。
ตัวพาไทยพิเศษผมก็มีน้อยครับ
会えて嬉しいぞ。
ก็เลยต้องพยายามเก็บไปก่อนเนาะ
うちのことは
โอเคครับ ส่วนใครที่ ยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดน้องคาเฟียไหมก็สามารถมาทดลองเล่นกันได้ที่โหมดฝึกตรงนี้นะครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย